สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้เราทำดอกบัวกันนะคะ เป็นสองสีในหนึ่งดอก ใช้ริบบิ้นตราระฆังนะคะ สีขาวด้านนอก แล้วก็ด้านในเนี่ยเราเลือกสีตามใจชอบได้เลย นี่เป็นตาระฆังทั้งหมดนะคะ ทำออกมาแล้วกลีบดอกจะสวย ใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ สีด้านในจะตัดความยาว ยี่สิบหก นิ้ว สี่เส้นค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะจะใช้สีขาว ความยาว สิบ นิ้ว แปด เส้นค่ะ เราทำเกสรด้านในก่อนนะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ ทำฐานสี่ ฐานแปด แล้วก็ทำลูกส้มนะคะ ใครทำลูกส้มเป็นแล้วก็ข้ามไปดูตอนขึ้นเกสรได้เลย ทำลูกส้มก่อนก็คือเส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้องค่ะ เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง แล้วก็เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนเอาเข้าห่วงนะคะ อีกรอบหนึ่ง ให้ริบบิ้นคล้องกันไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะทำฐานแปดพับทะแยงขึ้นค่ะ เส้นด้านล่างทะแยงขึ้นไป ด้านบนทะแยงลง แล้วก็บนซ้ายสุดท้ายค่ะ ทะแยงลงพร้อมกับล็อกริบบิ้น บีบๆได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ หยิบขึ้นมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดกันไปแบบนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งหยิบไว้ ขวาแรกปล่อยลงค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลงอีกนะคะ หยิบขึ้นมาแทน ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วหยิบขึ้นค่ะ เส้นด้านล่างมีสี่เส้นนะคะ ด้านบน สี่เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะเอา ริบบิ้นสอดเข้าห่วง ด้านหลังนี้นะคะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สามนะคะ ขยับ จะได้สอดง่ายๆ จากนั้นนะคะ เส้นขวาแรกปล่อยลงเหมือนเดิม เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรกค่ะ สอดเข้าไป เส้นที่สองเข้าห่วงแรกออกห่วงสองค่ะ แล้วก็สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สอดเบียงไปเลยค่ะ ลอดใต้ไปเลย แล้วก็ดึง ขั้นตอนนี้ ใส่เหรียญเข้าไปได้เลย หรือจะใส่ตอนท้ายไว้ใส่ทำเตรียมไว้ก่อนแล้วใส่ตอนหลังก็ได้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วพาด เรียงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม พาดค่ะ ข้ามสามทุกเส้นนะคะ พาด มันก็จะเรียงเส้นกันออกมาแบบนี้ พาดไปเรื่อยๆค่ะ พาดไปทั้งหมดห้าเส้น จนเหลือด้านบน สามเส้นค่ะ เส้นถัดมาเราก็สอดเข้าห่วงแรกนะคะ ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดเลย สอดเข้ามา ถัดมาก็เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นหนึ่งรอบค่ะ หยิบขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอดตรงๆ สอดทุกเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านทีนี้เราจะขึ้นกลีบ ขึ้นเกสรด้านในแล้วนะคะ เราก็หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นตรงหน้าเรานะคะ เส้นอื่นเราหยิบหลบไปก่อน จะได้มองเห็นชัดๆนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น นับไป หนึ่ง สอง สาม เราจะมาสอดเข้าช่องที่สามนี้นะคะ สอดเข้าช่องที่สามให้มาออกช่องที่สอง นะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็โค้งลงเลย โค้งลงนับ หนึ่ง สอง สาม สอด แล้วออกช่องที่สองนะคะ วนกลับมานิดหนึ่ง เพื่อเกสรตรงกลางนะคะ จะได้เป็นเกลียวเวลาเราดึง เราสอดไว้หลวมๆนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องสอดทุกเส้นเลย เรียงวนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็เริ่ม เส้น ที่สอง เรียงไป ก็วนมา วนมาสอดช่องถัดจากเส้นแรก ที่เราสอดนะคะ สอด แล้วก็ออก ช่องที่สอง ให้สังเกตปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะต้องเรียงเส้นกันออกมา หนึ่ง สอง สาม เรียงกันมาเรื่อยๆนะคะ เส้นที่สามนะคะ ก็สอดเรียงไป เรียงไปแล้วออกช่องที่สอง เรียงช่องมา วน วนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเรียง วนอ้อมๆกันมา เส้นด้านในก็ สอดเข้ามานะคะ เรียงเส้นมาเลย เส้นที่เจ็ด แล้วก็เส้นที่แปด ก็ แหวกแหวกนิดนึง แล้วก็สอด ริบบิ้นเรียงช่องนะคะ ดึงค่ะ ค่อยๆดึงวน วนทีละเส้น นี่ค่ะ เกสรตรงกลางจะค่อยๆเป็นเกลียว เรียบร้อยแล้วก็ พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นที่เหลือนะคะตัดทิ้ง ทีนี้เราจะเริ่มทำ ขอบด้านนอก ชั้นที่สองกันนะคะ อ่าชั้นแรกของขอบด้านนอกนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นสีขาว สอดเข้ามาค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็สอด เหลือปลายไว้นิดหน่อยนะคะ สอดไปทุกเส้นเลย แปดเส้น เสร็จแล้วนะคะพลิกกลับด้านขึ้นมา เริ่มทำเกสรวนกัน เราจะหยิบเส้น ด้านซ้ายนะคะ ข้ามเส้นตรงหน้าเรา แล้วก็วนไปสอดเส้นที่สอง มีเส้นตัวเองนะคะนับไปหนึ่ง สองแล้วสอดลงมา โดยการ ยกขึ้นนะคะ บิด เข้าด้านในไปทางขวา แล้วก็บิดลงหนึ่งรอบ ได้ทรงนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง ยกขึ้น บิดเข้าด้านในไปทางขวา ดึงไปทางขวานะคะ แล้วบิดลง พอบิดลงก็นับหนึ่ง สอง สองแล้วสอดลงเลย ดึงค่ะ จะได้เป็นเกลียว แบบนี้นะคะ ทำเรียงเส้นไปค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทีนี้เรียง เรียงไปทางขวานะคะ บิดเหมือนเดิม สอด นับไปสองสอดมันก็จะเป็นการสอดช่องถัดไปนะคะ ทำไปจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ แล้วก็จัดกลีบ ได้แล้วนะคะ เกลียวชั้นแรก ชั้นที่สอง ชั้นที่สองจะเป็นกลีบแหลม กลีบแหลมก็ทำไม่ยากเลยค่ะ ตะแคง ริบบิ้นนะคะ ยกบิดไปทางขวา แล้วหมุนเกลียวเข้าด้านใน ในทรงนี้ อีกรอบนะคะ บิดไปทางขวา หมุนเกลียว ในทรงนี้แล้วสอดช่องถัดไปเลยค่ะ ก็ดึง นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแหลมเลย ทีนี้กลีบชั้นนี้เราทำวน วนซ้ายนะคะ เพราะว่า เราเก็บกลีบนี้ไปแล้วมันจะทำให้สอดง่าย มันจะไม่มีเส้นบัง ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องยกหลบ แล้วก็สอดได้เลย แล้วก็ทำวนไปทางซ้ายนะคะ ครบแปดกลีบแล้วนะคะ อันไหนที่ไม่เป็นกลวยแหลมแล้วก็ดึงเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ได้แล้วทีนี้เราจะทำกลีบชั้นสุดท้ายละชั้นล่างนี้นะคะ แล้วก็พลิกขึ้นมาแล้วสอดขึ้นไปทีหนึ่ง สอดกลับขึ้นไปครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อตั้งฐาน หยิบขึ้นมาแล้วสอดยกขึ้นสอดตรงๆแบบนี้เลย ใช้นิ้วชี้กดกลีบนี้ไว้นะคะ จะได้ดึงได้นะคะ สอดทุกเส้นเลยเรียบร้อยนะคะ ฐานก็จะสวยละ ทีนี้เราทำกลีบชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ทำกลีบก็ดึงลง แล้วยกขึ้นแบบนี้เลย เราจะปาสอดระหว่างกลีบที่สองกับเส้นนี้นะคะ สอดลงไปแบบนี้ ก็จะทะลุออกมาเลย โดยการดึงแล้วยกปักลงไปเลยค่ะ กลีบก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ ระหว่างกลีบแหลมนะคะ กลีบชั้นนี้ก็จะทำวนซ้ายเหมือนเดิม เพราะว่าจะได้สอดง่ายๆนะคะ ไม่ไม่มีเส้นเกะกะตรงนี้ เพราะว่าเราดึงเก็บไปแล้ว ก็ดึงลงแล้วก็ม้วนปักทำทุกเส้นเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ริบบิ้นที่เหลือนิดหน่อยนี้ก็ตัดทิ้งเลยนี่นะคะ ถ้าเราจะทำเก็บไว้ก็ได้ แล้วมาใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็สอด สอดไปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ผลักลงไปนะคะ แต่นี้เราใส่ตอนทำครั้งแรกแล้ว